พลิกล็อกสนั่นคอร์ต สุพรรณบุรีโค่น แชมป์เก่า นครนนท์ สามต่อหนึ่ง เซต ทะลุรอบรองวอลเลย์บอลชายเอสโคล่า U สิบหก บทนำ ในโลกของกีฬา ไม่มีอะไรจะน่าตื่นเต้นและบีบหัวใจได้ เท่ากับเกมในรอบน็อกเอาท์ที่ทุกคะแนนมีความหมาย และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึง การตกรอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมที่เป็นต่อคือ แชมป์เก่า ซึ่งต้องแบกรับความกดดันและความคาดหวังมหาศาลไว้บนบ่า และในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชน เอสโคลา รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชาย รอบก่อนรองชนะเลิศ คู่ระหว่างแชมป์เก่าอย่างโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก กับผู้ท้าชิงดีกรีไม่ธรรมดาอย่าง โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ได้มอบบทพิสูจน์ของสัจธรรมข้อนี้ ให้แฟนลูกยางได้ประจักษ์อีกครั้ง การแข่งขันในแมตช์นี้เต็มไปด้วยความดราม่า การต่อสู้ที่พลิกผัน และบทสรุปที่น่าทึ่งเกินกว่าที่ใครหลายคนจะคาดคิด นี่คือบทวิเคราะห์ สี่ ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในเกม ล้มยักษ์ที่จะถูกจดจำไปอีกนาน หนึ่ง การล้มยักษ์ เมื่อแชมป์เก่าถูกโค่น ผลการแข่งขันที่สำคัญที่สุดและเป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้ คือการที่แชมป์เก่าอย่าง โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ต้องยุติเส้นทางการป้องกันแชมป์ไว้เพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากพ่ายแพ้ให้กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ไปอย่างสุดมันด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต โดยเป็นทางฝั่งนครนนท์ที่เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ก่อนที่สุพรรณบุรีจะพลิกสถานการณ์ กลับมาเอาชนะได้ใน สาม เซต รวดด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งให้โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ยังเป็นการประกาศศักดาว่า พวกเขาคือหนึ่งในทีมเต็งที่มีศักยภาพสูงพอ ที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ในปีนี้ การโค่นทีมที่แข็งแกร่งและมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เก่าได้ ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพของทีม และเป็นแรงผลักดันชั้นดีในการแข่งขันรอบต่อไป สอง เกมพลิกผัน บทพิสูจน์ของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ รูปเกมการแข่งขันในแมตช์นี้เต็มไปด้วยความพลิกผัน โดยในเซตแรกเป็นทางโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ที่เริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่ง และเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ทำให้สุพรรณบุรีตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทันที อย่างไรก็ตาม แทนที่จะเสียขวัญกำลังใจ ทีมจากสุพรรณบุรีกลับแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขารวบรวมสมาธิและกลับมาสู้ใหม่ จนสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ใน สาม เซตถัดมา จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเกมอยู่ที่เซตที่สอง ซึ่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี สามารถเบียดเอาชนะไปได้ด้วยคะแนนเท่ากันที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ชัยชนะในเซตนี้เปรียบเสมือนการปลดล็อกโมเมนตัมของเกมให้ไหลมาทางฝั่งตนเองอย่างสมบูรณ์ และแสดงให้เห็นว่า ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาจากฝีมือเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากพลังใจที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้แม้จะตกเป็นรองก็ตาม สาม DNA ของผู้ชนะ มรดกที่ส่งต่อผ่านผู้ฝึกสอน แม้ชัยชนะของสุพรรณบุรีจะถูกมองว่าเป็นการพลิกล็อก แต่หากมองลึกลงไปในประวัติศาสตร์ จะพบว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสียทีเดียว เพราะโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี เคยคว้าแชมป์ในรายการนี้มาแล้วหนึ่งสมัยในปีพพานสศาลาสองห้าหกศูนย์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงรากฐาน และวัฒนธรรมของความเป็นผู้ชนะ ที่มีอยู่ในทีมมาอย่างยาวนาน ดังที่ผู้บรรยายในเกมได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า การส่งต่อ DNA ระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้องผ่านทางผู้ฝึกสอน แนวคิดนี้อธิบายได้ว่า ประสบการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นแชมป์ได้ถูกส่งต่อจากนักกีฬารุ่นสู่รุ่น ผ่านการเคี่ยวกรำของผู้ฝึกสอน ทำให้ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การล้มยักษ์ของทีมม้านอกสายตา แต่คือการกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ของอดีตแชมป์ที่พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเองอีกครั้ง สี่ ดาวเด่นที่ต้องจับตา ผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ นอกเหนือจากผลการแข่งขันของทีมแล้ว ในเกมนี้ยังมีผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและน่าจับตามอง จนกลายเป็นกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนเกมให้สนุกตื่นเต้นตลอดการแข่งขัน ฝั่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี อรัญชัยดำเอียด พิสูจน์ตัวเองในฐานะตัวจบสกอร์คนสำคัญ ที่โจมตีได้จากทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นหัวเสาหรือสามเมตรหลัง เขาสามารถทำคะแนนในจังหวะสำคัญได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับจงรักเขื่อนทองแถว ที่เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในเกมรุก ฝั่งโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก กัปตันทีมอย่างสรวิทย์ศรีรักษา มีเรื่องราวที่น่าสนใจกับการปรับบทบาท จากเซตเตอร์มาเป็นตัวตี ซึ่งเขาก็ปรับบทบาทใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง และกลายเป็นกำลังหลักในเกมบุกของทีม ขณะที่กิติพจน์กิ่งก้าน เปรียบเสมือนกำแพงบล็อกที่แข็งแกร่งกลางอากาศ คอยสร้างปัญหาและหยุดเกมบุกของคู่แข่งได้อย่างสม่ำเสมอ บทสรุป แมตช์ระหว่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี และโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของเสน่ห์และความตื่นเต้นในกีฬาระดับเยาวชน ที่ซึ่งชื่อเสียงและดีกรีความเป็นแชมป์เก่า อาจไม่เพียงพอที่จะรับประกันชัยชนะได้เสมอไป แต่เป็นความมุ่งมั่นและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก ที่เป็นปัจจัยตัดสินผลการแข่งขันอย่างแท้จริง คำถามที่น่าสนใจหลังจากนี้ ก็คือ การโค่นแชมป์เก่าได้ในรอบนี้ จะเป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี คว้าแชมป์สมัยที่สองมาครองได้สำเร็จหรือไม่ แฟนวอลเลย์บอลต้องรอติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด